งานนี้ต้องมีเฮ องค์การยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนลายนาคในผ้าแพรพื้นเมืองลาวเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่บ่สามารถจับต้องได้ของมนุษยชาติ สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Phuthai Lifestyle จากคลิปก่อนเราก็ได้เว้าถึงเรื่องของสงกรานต์ที่ยูเนสโกได้รองรับเอาสงกรานต์ประเทศไทยนั้นเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่บ่สามารถจับต้องได้ของมนุษยชาติ ซึ่งว่าเรื่องดังกล่าวก็เฮ็ดให้มีการถกเถียงกันในคนบางกลุ่มและก็บางกลุ่มประเทศ เช่นประเทศลาว กัมพูเชีย เมียนมา ได้ถกเถียงกันว่าสงกรานต์นั้นเป็นของประเทศของตน ซึ่งตามหลักความเป็นจริงแล้วประเทศไทยจะเอิ้นบุญลิ้นน้ำนี่ว่าสงกรานต์ สปป.ลาวจะเอิ้นว่าปีใหม่ลาว กัมพูเชียจะเอิ้นว่าโจชะนำทอเมย และประเทศเมียนมาจะเอิ้นว่าดะจาน ซึ่งว่ามันเอิ้นคนละชื่อแล้วก็เอิ้นแบบคนละแบบเลยเนาะ เพียงแต่ว่าอ่าขบวนการในบางขั้นบางตอนของสงกรานต์นี้มันคือมันคล้ายกันซื่อๆเนาะท่านผู้ชมและนอกจากเรื่องของสงกรานต์ไทยแล้วที่ว่าเป็นมรดกของโลกนั้น เดี๋ยวเรามาต่อกันเรื่องที่สปป.ลาวเนาะ โดยในวันที่ หก ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมของสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนลายนาคในผ้าแพรพื้นเมืองลาวเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่บ่สามารถจับต้องได้ของมนุษยชาติ ซึ่งว่าผ้าแพรลายนาคนี่ก็ถือว่าเป็นผ้าแพรที่ว่ามีมาตั้งแต่ดนนานแล้วเนาะ โดยการที่ว่าใช้ผ้าแพรไหมเอามาต่ำเป็นรูปลวดลายเนาะ ซึ่งว่ามันจะเป็นรูปคือที่ขึ้นในหน้าจออยู่ในตอนนี้เนาะ เพราะว่าอ่าตัวนี้เขาจะเอิ้นว่าลายนาคเนาะ มันมันจะคล้ายคือกับรูปพญานาค นาคเป็นสัตว์ในตำนานที่ว่ามีลักษณะคล้ายคือกันกับงูที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำ คนลาวเชื่อว่านาคเป็นบรรพบุรุษที่ว่าเคยเบิ่งแยงปกปักรักษาและปฏิบัติธรรมอย่างเพียรเพียรตลอดมา เพื่อแสดงถึงความเคารพความนับถือคนลาวจึงได้เพิ่มรูปแบบลวดลายพญานาคใส่ผ้าแพรพื้นเมืองของลาวเฮานี้เนาะ ซึ่งว่าผ้าแพรพื้นเมืองลาวที่ว่ามีรูปพญานาคนี้ยังได้ถูกไปนำแสดงในเทิงเวทีประกวดสากลนั่นก็คือเวทีนางงามจักรวาลหรือว่า Miss Universe ที่ป้าเป้าไพมณี Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ได้นุ่งขึ้นแสดงในรอบสุดประจำชาติที่ผ่านมา การที่ยูเนสโกรองรับเอาผ้าแพรพื้นเมืองลาวนี้เป็นอ่ามรดกโลกหรือว่ามรดกทางวัฒนธรรมที่บ่สามารถจับต้องได้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีส่งท้ายปีของลาวเฮาเลยก็ว่าได้เนาะ เพราะว่าจะเฮ็ดให้หลายประเทศรู้จักลาวเพิ่มขึ้น ก็คือวัฒนธรรมอันเก่าแก่ ฮีตคองประเพณีอันดีงามและฝีไม้ลายมือของคนลาวเฮาเนาะท่านผู้ชมถ้าเว้าถึงเรื่องของผ้าไหมหรือว่าอ่าแพรไหมพื้นเมืองลาวที่ว่ามีรูปพญานาคนี้ก็ถือว่าเป็นหัตถกรรมที่คนลาวเฮาได้นิยมเฮ็ดกันในเมื่อก่อนเลยเนาะ ซึ่งว่าการที่จะเฮ็ดออกมา แพไหมอันหนึ่งชิ้นหนึ่งนี่มันใช้เวลาดนพอสมควร กว่าที่จะเฮ็ดได้อันหนึ่งมันต้องได้ใช้เวลาหลายเดือนเลยก็ว่าได้เนาะ เนาะท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องที่เราอยากจะนำเสนอในมื้อนี้ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย สำหรับท่านใดที่เบิ่งคลิปของเราอยู่ หากท่านคิดว่าคลิปของเรามีประโยชน์หรือว่ามีสาระก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพราะว่าการกดติดตามเป็นช่องทางเดียวที่เฮ็ดให้เรามีรายได้และมีกำลังใจเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนำกัน ขอขอบใจสำหรับการติดตาม